นี่นะ เป็นแบบนี้นะ
อุปกรณ์มีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างนะ พร้อมขายเลยว่างั้น
พร้อมขายเลยครับ
เตาแพงไหมเตาแพงไหมบอกกันอีกที ทางด้านนี้ขายเรื่อยๆเลยนะ
อันนี้สอง กับอันนี้หนึ่ง
ไม้หนึ่ง
มีไก่ปะ
เต้าหู้หมูครับเอ็นหมูไส้กรอกชีสครับไส้กรอกนม
อ่าฮะ
ต่อด้วยปลาหมูล้วนครับ
หมูล้วนนะ
ครับผมแล้วก็ปูอัดครับต่อด้วยเนื้อล้วนครับ
เนื้อล้วนนะ
เอ็นเนื้อก็ค็อกเทลไก่อันนี้หนังกรอบแดงครับ
หนังกรอบแดง
หมูไก่หนังกรอบเหมือนกันครับ
วันนี้จัดมากี่ไม้นะคุณพ่อค้า
1,000 ไม้ครับ
1,000 ไม้นะวันนี้นะโอ้โหสุดยอดเลย มาดูกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดกกกากเป็นนัดวันพุธตอนเย็นครับผมเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาอัปเดตร้านลูกชิ้นหม้อไฟครับผม พ่อค้าวันนี้มาคนเดียวเหรอ
มาสองคนครับพี่
มาสองคนนะ
อันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้สอง กับอันนี้หนึ่ง
ไม้หนึ่ง
มีไก่ปะ
ไม้หนึ่ง
ไก่ปะไก่ลูกชิ้นไก่อะนะ
ไก่ไม่มีมีแต่หมู
เอาชิ้นหมูแล้วกันเอาเอ็นหมู
ครับผม
ขอบคุณครับ นี่ของเรามีอะไรบ้างเนี่ยเราแนะนำกันหน่อย
ครับผม
ตัวเนี้ยเอาเริ่มจากตรงนี้เลยโอเค
เริ่มจากนี้ไส้กรอกแดงครับ
ไล่ไปเลยชี้ไปเลยเดี๋ยวกล้องตาม
ไส้กรอกแดง เต้าหู้หมูครับเอ็นหมู
อ่าฮะ
ไส้กรอกชีสครับแล้วก็ มีเต้าหู้ไส้กรอกนม
อ่าฮะ
ต่อด้วยปลาครับ
ครับ
หมูล้วนครับ
หมูล้วนนะ
ครับผมแล้วก็ปูอัดครับ
ปูอัดถาดนี้ขายราคาเท่าไหร่ฮะ
ไม้10 บาททุกไม้เลยครับผม
10 บาททุกไม้เลยนะโอเค
ครับ ต่อด้วยเนื้อล้วนครับ
เนื้อล้วนนะ
ครับเอ็นเนื้อครับเอ็นเนื้อ signature เลยครับเอ็นเนื้อ
เอ็นเนื้อเนี่ยเอ็นเนื้อ อ๋อ
แล้วก็ค็อกเทลไก่
ค็อกเทลไก่
ครับผม อันนี้หนังกรอบแดงครับ
หนังกรอบแดง
อันนี้ไก่หนังกรอบเหมือนกันครับเป็นสี
อ๋อ
เหลือง
คุณลูกค้าขายที่นี่วันไหนบ้างคะเนี่ย
ครับพุธกับเสาร์ครับพี่
ตั้งแต่กี่โมงกี่โมงฮะ
ตั้งแต่4 โมงเย็นถึง2 ทุ่มครับผม
อ๋อแล้ววันอื่นนะขายที่ไหนกันบ้างบอกกันหน่อย
วันอื่นจะเป็นตามนัดทั่วไปครับแถวตลาดโคกขาม
อ่าฮะ
ครับแล้วก็วัดสากรครับ
วัดสากรนะโอเค
ครับ
คุณแม่ค้าสวัสดีครับ <laughs> แล้วหม้อไฟเนี่ยแบบคนถามมาอยู่เรื่อยเลยนะเดี๋ยวบอกกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ สั่งไปผล
สั่งได้เลยไหม
ได้เลยครับ
ตามเบอร์โทรเลยนะ
ตามเบอร์โทรเลยครับเบอร์เก่าเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวบอกกันอีกทีบอกกันอีกที
063ครับ
อ่าฮะ
357
อ่าฮะ
6878ครับสั่งได้เลยก่อนมีทุกอย่างครับ
อ๋อ มีทุกอย่างนะพร้อมขายเลยว่างั้น
ครับผม พร้อมขายเลยครับผม
โอเค นี่นะเป็นแบบนี้นะเป็นเตาปิกนิกนะ
มา
ตอนนี้ลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะ ทางร้านเข้าร่วมโครงการด้วยนะคนละครึ่ง
10ไม้เลยไหม ใส่ลงแค่นี้เหรอ 6 5ละ แค่นี้นะ ว่า 50 บาทครับ กี่ไม้ครับ หมูไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็อะไรอีกไหม โล
ขอบคุณนะจ๊ะคุณแม่ค้าย่างกันเพลินเลยนะ เตาแพงไหมเตาแพงไหมบอกกันอีกที
3,000 กว่าบาทพี่
3,000 กว่าบาทนะใครอยากได้อะไรสั่งได้เลยนะที่นี่นะ
เนื้อล้วนครับ
อันนี้ก็ย่างเรื่อยๆนะ ต้องบ้างให้ความร้อนไม่เข้านะคุณแม่ค้านะ ทางด้านนี้ก็ขายเรื่อยๆเลยนะ มีน้ำส้ม ขออภัยครับมีน้ำส้มด้วยน้ำเสาวรสด้วย
เสาวรสค่ะ
<laughs> น้ำส้มกับน้ำเสาวรสนะขายเท่าไหร่เนี่ย
100% นะคะ ขวดละ20ค่ะ 5 ฟรี 1ขวดค่ะ
ขวดละ 20 นะ 5 ฟรี 1 ขวดนะจ๊ะ นี่มาได้เลยเย็นๆเลย ถ้าใครอยากกินเย็นวันนี้ก็ต้องมา6 โมงนะ ตรงด้านนี้ขายเรื่อยๆนะ
อย่ายกเดี๋ยวหก
อร่อยครับร้านนี้
ร้านนี้อร่อยนะ สัมภาษณ์ออกกล้องได้ไหม <laughs> ลูกค้าบอกอร่อยนะ ขอบคุณมากครับผม ด้านนู้นก็ปิ้งกันเรื่อยๆเลยนะ เติมกันไม่หยุดเลยทีเดียว คุณแม่ค้าของเราน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรฮะเนี่ย มะขามเปียก
ใช่ค่ะ
รสเด็ดมากเลยนะร้านนี้ผมชิมไปแล้ว
10 บาททุกไม้
ด้านนี้ก็ปิ้งเรื่อยๆเลยนะ วันนี้จัดมากี่ไม้นะคุณพ่อค้า
1,000 ไม้ครับ
1,000 ไม้นะวันนี้นะโอ้โหสุดยอดเลย ตัวนี้กำลังย่างนี่เป็นอะไรฮะเนี่ย
นี่เป็นเอ็นเนื้อครับพี่
เป็นเนื้อนะ นี่ด้านหลังผมนี่เป็นซูชินะ พ่อค้าสวัสดีครับโอ้ร้านนี้เคยถ่ายไปแล้วนะร้านนี้อร่อยนะมาชิมกันได้นะ ขายวัดสากรด้วยนะ สากรวันไหนอ่ะ
จันทร์กับศุกร์ครับ
จันทร์กับศุกร์นะสากรที่นี่มาพุธกับเสาร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
พุธกับเสาร์ก็กกกากเนาะตลาดนัดเย็นทั้งนั้นเลย นี่ครับร้านคานิบะซูชิครับผมชิ้นละ5 บาทครับผม มาเลือกกันได้เลยนะลูกค้าแน่นเลยวัตถุดิบแน่นๆเลยครับผมแม่ค้าสวัสดีครับผม แหมหยิบกันวุ่นเลยนะ วันนี้ขอบคุณมากนะ
10 บาทเลยจ้าเลือกเลย คุณขายลูกชิ้นหม้อไฟนะครับตลาดนัดวัดโอกาสครับ4
อ่ะฮะ
โมงถึง2 ทุ่มนะครับ
4 โมง
วัน
2 ทุ่ม
ใช่ครับ
แล้วสนใจหม้อไฟติดต่อได้ที่
หม้อไฟติดต่อได้ที่เบอร์โทรเลยครับ063ครับ357 6878ครับโทรสอบถามได้เลยครับ
คุณก๊อฟนะ
ใช่ครับผม
โอเค แล้วมีเตาด้วยไหมมีเตาด้วยไหมอ๋ออยากได้อะไรสั่งได้เลยเนาะ
มีครับมีครับ ได้เลยครับน้ำจิ้มลูกชิ้นมีหมดครับ
อ๋อสั่งน้ำจิ้มได้ลูกชิ้นได้ใครอยากเปิดร้านมาปรึกษาเลยดีฝ่า
ได้ครับ มาได้เลยครับปรึกษาได้เลยครับตามเบอร์เลยครับพี่
โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ แม่ค้าสวัสดีครับผม ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับกับรายการมาดูกันสวัสดีครับผม มาดูกันครับผม